Audio Jungle.
This is an experiment.
Audio Jungle.
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบผมเหมือนเดิมครับเดย์ครับกับ พิษ
พีท
โอเคฮะ
พีทครับผม
<laughs> พีทครับผมนะฮะ นะฮะวันนี้มาพบหัวข้อใหม่นะฮะหัวข้อโภชนาการกับนักกล้ามมือใหม่นะฮะ
ใช่ครับ
มือใหม่หัดขับจริงๆเลยนะฮะ ก็ หลายๆคนนะฮะ ยังคิดว่านักกล้ามมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าคุยเรื่องวิชาการเยอะไปเนี่ยเขายังไม่เข้าใจนะฮะ
ใช่พี่
พี่ก็เลยอยากจะมาเสริมความรู้แบบว่าเอาแบบขั้นแรกเลย ให้ความรู้กันง่ายๆเข้าใจง่ายเกี่ยวกับเรื่องอาหารโภชนาการเนี่ย อย่างเช่นไก่เนี่ย100 กรัมเนี่ยให้โปรตีนกี่กรัมอะไรประมาณนี้เลยนะ
ได้เลย
การทำงานของร่างกายของเราการดึง โปรตีนเอาไปใช้การดึงคาร์โบไฮเดรตไปใช้ ไขมันควรจะกินไหมหรือไม่ควรกิน นะฮะอันนี้เรามาแบบกระจ่างเลย
กระจ่างแน่นอนครับวันนี้
นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
โอเคครับ
ก็คำถามแรก หลายๆคนเนี่ยคิดว่า เล่นกล้ามเนี่ยอัดแต่โปรตีนเดี๋ยวมันใหญ่แน่นอนใช่ไหมพี่
อืม อันนี้คือคนส่วนใหญ่ฮะบอกว่า
คนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้แน่นอนกินแต่โปรตีน
โปรตีนโปรตีนโปรตีนใหญ่แน่นอนอย่างอื่นไม่กิน
อย่างอื่นไม่สนใจ
คาร์โบไฮเดรตก็ไม่กิน
ไม่ใหญ่ ใช่ครับ
ไขมันก็ไม่กิน
กลัวอ้วนนะพี่เนาะ
กลัวอ้วน โอเคพิษไขข้อสงสัยข้อนี้เลย
ไขข้อสงสัยข้อนี้คือผิด
ผิดนะฮะ
ที่หลายคนคิดผิดนะพี่
ทำไมถึงผิดครับพิษ
ก็อธิบายเห็นภาพง่ายๆนึกภาพตามนะครับสมมุติโปรตีนเนี่ยเปรียบเสมือนอิฐที่เราใช้สร้างบ้าน
อืม อืม
คาร์โบไฮเดรตเนี่ย เปรียบเสมือนคนงาน
คนงานนะ
ถ้า มีแต่อิฐไม่มีคนงานอิฐมันก็กองอยู่อย่างนั้นจริงไหมพี่ไม่เป็นบ้านสักที
อืม โอเคเข้า
จริงไหมพี่
เข้าใจ
และอย่างไขมันนะครับไขมันเปรียบเสมือนผู้ว่าจ้างผู้รับเหมา
อืม
เป็นคนจ่ายเงิน เงินนี่ก็เหมือนเป็น พลังงานให้กับคนงานจริงไหมพี่คนงานไม่มีเงินไม่มีพลังงาน
ถูกต้องครับ อืม
อิฐก็วางอยู่งั้นเหมือนเดิม
ก็คือว่า ทุกอย่างสำคัญเหมือนกันหมด
ทุกอย่างสำคัญทุกอย่างมีคุณค่าของมัน
อืม
เดี๋ยวเราจะมาพูดต่อว่า3อย่างเนี้ย ควรกินยังไงปริมาณเท่าไหร่
โอเค
สำหรับมือใหม่
อืม
ง่าย
โอเคครับฟังให้ดีๆนะฮะ
ๆครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาโปรตีนก่อนเลยนะ
โปรตีน
โปรตีนก่อนเลย
โปรตีน
โปรตีนเริ่มเลยครับโปรตีน
ก็สำหรับ คนทำงานนะครับเข้าใจเลยมากิน 5-6 มื้อ 8 มื้อ
กินไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพี่เป็นไปไม่ได้
ทำงานอยู่ออฟฟิศ
ยิ่งมือใหม่ไม่จำเป็นนะครับ 3 มื้อ
อืม
สามมื้อเหลือเฟือแล้ว
พอนะ
แต่คนเราเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองกินสามมื้อแต่ความจริงแล้วขาดมื้อเช้านะพี่
ขาดมื้อเช้า
ส่วนใหญ่มื้อเช้านี่ไม่ค่อยทานกันกินแค่เที่ยง
ไม่ค่อยทาน จะเป็นหนักเที่ยงหนักเย็นเลย
เที่ยงแล้วก็เย็นเย็น
อืม
ซึ่งมันผิดนะครับมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
นะ
ไม่ควรขาด อย่างโภชนาการมื้อเช้าเนี่ย <coughs> เรานะครับ ควรทานคาร์โบไฮเดรต
อืม
โปรตีน ไขมันนิดหน่อยเพื่อเป็นพลังงานใช้ทั้งวันนะครับพี่แต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ย เราควรจะทานประเภทที่มันย่อยช้าๆอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับข้าวโอ๊ต หรือข้าวกล้องไม่ควรทานข้าวสวยเพราะ
ข้าวเหนียวได้ไหม
โอ้ข้าวเหนียวนี้เยี่ยมเลยนะพี่ไม่ได้
ไม่ได้นะ
<laughs>
ไม่คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไปทำงานเนี่ย บอกว่าพี่ผมไปทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เจอแต่ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย ผมกินข้าวเหนียวได้ไหมอะไรเงี้ยมื้อเช้าเนี่ยมันเร็วดีอย่างเงี้ยพอได้ไหม
คือ ความจริงถ้ามันฉุกเฉิน
อืม
กินได้ครับ
เอาว่ายามฉุกเฉินนะ
กินได้ทุกอย่าง
โอเค
จริงๆยามฉุกเฉินกินได้ทุกอย่างแต่ถ้าเอาตามหลักวิชาการนะครับมื้อเช้าควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบย่อยยากๆหน่อย
ไฟเบอร์สูง
ใช่ครับไฟเบอร์สูงๆให้มัน
ๆพวกข้าวกล้องนะ
ใช่ครับ
ข้าวไม่ขัดสี
ให้มันย่อยช้าๆเพราะมันจะค่อยๆปล่อยไกลโคเจนออกมา
อืม
ร่างกายเราจะมีพลังงานตลอดทั้งวันบางคนคิดว่าแบบกินข้าวเหนียวอิ่มกินข้าวขาวอิ่ม
อืม
มันอิ่มจริงครับพี่แต่มันย่อยง่าย ย่อยง่ายพลังงานมันก็
มันย่อยง่ายเกินไป
มีไม่เยอะ ใช่ครับมันอยู่ได้ไม่นานมันอิ่มจริงแต่มันอยู่ได้ไม่นาน
อ๋อมันอิ่ม พอมันย่อยเร็วมันก็เอาไปใช้เร็ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็กินอีก
เดี๋ยวก็กินอีก
อ๋อโอเค
โดย ตอนนี้มาเข้าเรื่องปริมาณ
ปริมาณนะ
ปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่จะทานนะครับ
อืม
มื้อเช้าเนี่ยควรจะเป็น เราจะทานคาร์โบไฮเดรตเยอะที่สุดของวันจะอยู่ที่มื้อเช้า อยู่ที่ประมาณเอาง่ายๆก็ประมาณ2ถ้วยข้าวต้มครับถ้าเป็นไปได้นะ
ประมาณ200กรัม
ประมาณ
ประมาณถ้วยละ 100 กรัม
ประมาณ 200 กรัม ใช่ครับประมาณ
200ถึง 300กรัมอ่ะประมาณนี้นะ
ครับประมาณ 2ถ้วยข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้ม
นะ
ประมาณนี้ครับ
ข้าวต้มนะครับไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ข้าวต้มประมาณนี้ฮะข้าวต้ม
ไม่ใช่ชาม <laughs> อันนี้มันชามครับ ครับผม
ครับ
ต่อไปก็มาเป็นเรื่องโปรตีน
โปรตีนนะฮะ
หลายๆคน ถ้าไม่มีเวลาครับเวย์โปรตีน เวย์โปรตีนมื้อเช้าได้เลย
สำหรับคนไม่มีเวลา
ส่วนตัวผมนะพี่ มื้อเช้าผมจะต้องรีบไปเรียนเนาะ
อ่า
ผมจะกินเวย์โปรตีน2สกู๊ปแล้วก็ใส่กับข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตนะ
ข้าวโอ๊ตเนี่ยผมก็ใช้สกู๊ปตักเหมือนกัน
อ่า
ก็2สกู๊ปเหมือนกันบางครั้งหิวหน่อยก็3
สามโอเค
ครับพี่ก็อิ่ม
นี่ก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ
ปัง สำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาทานได้
ถ้าคนมีเวลามีเวลาเหมือนผมก็จะเป็นเข้าครัวครับเข้าครัว
ทำเองใช่ไหมพี่ทำเอง
ชอบทำเองฮะชอบเรื่องอาหารเนี่ย
ก็อย่างเรื่องเนื้อสัตว์มื้อเช้าเนี่ยครับก็ ควรทานประมาณ150กรัมถึง200กรัม
นะ
ก็ นึกภาพให้ออกก็ประมาณไก่สองสะโพกอะครับ ประมาณนั้นไก่สองสะโพก
ประมาณนั้น
แต่ไม่จำเป็นต้องกินแต่ไก่นะครับกินไก่อย่างเดียวแย่เลยกินที่แบบเรากินแล้วอร่อยดีกว่าหมูก็กินได้ครับ
ก็กิน กินสลับกันฮะสลับกันมีปลา มีหมูมีเนื้อมีไก่
ใช่ครับกินให้เราไม่เบื่อ
ไข่
ใช่ครับ
ไข่เนี่ย
ไข่
จำเป็นนะฮะไข่จำเป็นนะฮะอย่าลืม
ใช่ครับไข่
นะ มื้อเช้า
ต่อไปก็
ต่อไปเรื่องไขมัน
ไขมัน
อ่า
ไขมันก็คือ
ไขมันต้องกินยังไงไขมันน้ำมันหมู
อ๋อไม่ใช่ครับพี่ไขมันที่เราพูดถึงนี้จะเป็นไขมันแบบไขมันแบบดีนะครับไขมันแบบดี
ไขมันดี
ใช่ไขมันดีเช่นไขมันจากปลา
ไขมันดี
ไขมันจาก canola oil เป็นน้ำมันของดอกคาโนล่าครับเป็น
อืมคาโนล่า
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกดีพวกนี้ดี
น้ำมันมะพร้าวก็ทานได้นะพี่
น้ำมันงาดีไหม
บ้างก็ได้ครับ เพราะว่ามันน้ำมันงาเนี่ยมัน
คิดว่าขั้นกลางๆนะน้ำมันงาเนี่ย
ใช่ครับมันมีไขมันแบบที่มันก่อมะเร็งได้อะพี่
น้ำมันงาเนี่ยนะอืม
ครับ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
ต่อไป เป็นมื้อถัดไปนะครับก็เราก็จะทานเหมือนเดิมเนื้อสัตว์
มื้อเที่ยง
ใช่ครับมื้อที่สอง
มื้อเที่ยง
ก็คาร์โบไฮเดรต จะลดลงมาหน่อยเราไม่ต้องหนักเหมือนมื้อเช้าแล้วเพราะมื้อเช้าเราใส่ไปเยอะแล้วก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งถ้วย
ลดมานิดนึง อ่า
หนึ่งถ้วยข้าวต้มเหมือนเดิม
อืม
เนื้อสัตว์เราจะคงไว้ที่ประมาณ100ถึง250
อ่ะ
ก็คืออาจจะเพิ่มเนื้อสัตว์ขึ้นมาหน่อยเป็นหนักโปรตีนนิดหน่อย
อืม
ครับก็ มื้อนี้ส่วนใหญ่หลายๆคนจะเป็นมื้อก่อนไปซ้อม ก่อนจะไปซ้อมเวทนะครับก็ มีเกร็ดความรู้นิดหน่อยคือ มื้อก่อนจะไปซ้อมไม่ควรกินผัก
ไม่ควรกินผักเพราะอะไรครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะพี่ผักก็คือคาร์โบไฮเดรต
อืม
เป็นคาร์โบไฮเดรตแบบย่อยช้า
ย่อยช้า
ใช่ครับก่อนเล่นเนี่ย
ไฟเบอร์เยอะ
ใช่ก่อนเล่นเนี่ยร่างกายเราต้องการแบบ
เร็วๆอ่า
ต้องการเร็วๆครับ ข้าวกล้อง ไม่ต้องกินกินข้าวขาว
อืม
หาซื้อง่าย
ข้าวขาวนะ
ใช่ครับพี่ข้าวขาวกินง่ายๆข้าวเหนียวก่อนเล่นประมาณ45นาที2ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ผลไม้ได้ไหม
ผลไม้ก่อนเล่นดีครับพี่ก่อนเล่นเป็น
ดีนะ อืม
ดูดซึมเร็วร่างกายต้องการอะไรที่ดูดซึมเร็วๆครับช่วงก่อนเล่น ก็โปรตีนก็เหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็น ดูดซึมเร็วหน่อย
อืมโอเค
ครับต่อไปก็จะเป็นหลังซ้อม
หลังซ้อม
หลังซ้อมเนี่ยสำหรับมือใหม่ ควรจะเป็น คาร์โบไฮเดรตพูดถึงคาร์โบไฮเดรตก่อน
อืม
เป็นคาร์โบไฮเดรตแบบดูดซึมเร็วดูดซึมเร็วเหมือนกัน
อืม
เพราะร่างกายเราซ้อมมาเหนื่อยใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นนาทีทองในการดูดทุกอย่างกลับไป
ใช่ ฮะ
คาร์โบไฮเดรตควรจะเป็นดูดซึมเร็วครับอาจจะเป็นพวก ผมจะพูดถึงน้ำตาลก่อนน้ำตาลนี่อาจจะเป็นพวกกลูโคสหรือเด็กโทส ซึ่ง มันไม่เหมือนน้ำตาลจากผลไม้พี่น้ำตาลผลไม้เป็นฟรุกโตส
อ่า
ฟรุกโตสเนี่ย ดูดซึมช้ากว่ากลูโคส
อืม
ครับ
แล้วกลูโคสเนี่ยเราควรจะไปหาอาหารพวกไหน
ก็กลูโคส ส่วนตัวผมนะพี่ผมซื้อมาเป็นกระป๋อง
อ่า อ๋อเป็นกระป๋องเลยนะ
ใช่ครับ
กลูโคสเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นกระป๋องตอนเด็กอ่ะกีฬาสีนะ
มีกระป๋องผสม เหมือนนมแม่พี่
ผสมน้ำวิ่งอะ
กระป๋องนมเด็ก
โอเค
ใช่ครับก็ผสมกลูโคสเพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตอินซูลินนะครับพี่อย่างที่อธิบายไว้ว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเหมือนเป็นคนงาน
อื ม ครับ ครับ
เรากินโปรตีนเข้าไปหลังซ้อมอาจจะทานเวย์ใช่ไหมครับ
อ่า
เราจะมีคนงานเนี่ย
อ่า
ช่วยลำเลียง
ใช่
เป็นตัวไปกระตุ้นอินซูลินมาเพื่อ
องค์ประกอบต้องครบ
ใช่ครับเพื่อช่วยลำเลียง
แต่หลายท่านอาจจะเอ๊ะมันเกี่ยวอินซูลินเบาหวานหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เป็นเชิงลึกนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเทปต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ครับ
แบบเป็น basic
basic
โภชนาการพื้นฐานสำหรับมือใหม่อ่า
ค่อนข้าง basic ใช่ครับ ก็อย่างถ้าบางคนมีมื้อยิบยิบย่อยๆต่อวันก็ไม่จำเป็นนะครับคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินทานไปก็อ้วนเปล่า
กินไปก็แค่นั้นนะเคฟบ้าง
ๆร่างกายไม่ต้องการ <laughs> แต่มันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมพี่
แล้วก็มื้อก่อนนอนควรไหมฮะ
มื้อก่อนนอนอาจจะเป็นทานพวกเวย์โปรตีนนะครับ
เวนะฮะอ๋อ
กับ น้ำมัน คาโนล่า oil หรือน้ำมันมะพร้าวสักช้อน
น้ำมันมะกอกก็ได้นะ
ได้ครับสักช้อน
เอ้ยมีข้อหนึ่งเคยมีเด็กมาถามพี่ว่าพี่ครับ ถ้าผมไม่มีเวลา ที่จะมาหาอาหารแบบที่พี่บอกเนี่ยอย่างเช่นมื้อเที่ยงผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย โปรตีนไม่พอนะ แต่ถ้าผมกินเสร็จเนี่ยผมกินเวตามได้ไหม
ทานได้ครับควรจะทานเวย์ก่อน
อันนี้ตามหลักโภชนาการถือว่าดีไหม
ถ้ามันไม่มีเวลาจริงก็ทานได้ครับแต่ควรจะทานเวย์โปรตีนก่อนให้มันดูดซึม
ควรจะทานเวก่อนนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้
ควรจะทานเวย์ก่อนถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ
อ๋อ คือน้องมาถามผมว่าหลายๆคนพี่ผมกินอ๋อต้องกินก่อนนะกินก่อนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกทีหนึ่ง
ครับ ไม่งั้นมันแน่นแล้ว
อ๋อโอเคก็คือสามารถดัดแปลงได้นะคือบางมื้อเนี่ยบางท่านอาจจะหาอาหารตามที่ตรงกับโภชนาการเนี่ยลำบากหน่อย
ใช่ครับเรื่องโภชนาการสำคัญแต่
อ่า ก็คืออาจจะพกเวย์โปรตีนเนี่ยในกระเป๋าเลย ฮะก็คือกินก่อน
ใช่ครับ
สำหรับกินอาหารประมาณกี่นาที
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
โอเคฮะ
จะได้มีเวลาดูดซึม
โอเคได้ได้โอเค
จะได้ไปกระตุ้นระบบเผาผลาญและร่างกายด้วย
ได้โอเคเดี๋ยวสรุปเรื่องโภชนาการ กับนักกล้ามมือใหม่นะฮะ
นักกล้ามมือใหม่
ใช่ก็คือ จากที่ฟังมาแล้วก็คือทุกอย่างองค์ประกอบสำคัญด้วยกันหมดขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
จะขาดโปรตีนขาดคาร์โบไฮเดรตขาดไขมันขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ทุกอย่างองค์ประกอบต้องมีหมด นะ
หลายๆคนที่ฟังนะครับ อาจจะไม่ได้จดตามก็ผมจะสรุปให้คร่าวๆคือต่อ1วันเนี่ย เนื้อสัตว์ ประมาณครึ่งกิโล เนื้อสัตว์
อืม ต้องได้
ครับประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลต้องได้
นี่ผมนับเนื้อสัตว์ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลเนี่ยสุกหรือดิบ
นี่คือ ดิบครับ
ดิบ โอเค
ดิบเนื้อสัตว์ดิบ
อืม
อย่างน้อยครึ่งกิโลควรจะทานได้นะครับ
อืม
ต่อไปคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ย ต่อ1วันอย่างน้อย ควรจะมีข้าวสวยประมาณ3ถ้วย ครับอันนี้คือขั้นต่ำแต่คนตัวใหญ่มันก็ต้องกินเยอะใช่ไหมพี่
อืม ใช่
อยากใหญ่มันก็ต้องกินเยอะขึ้นก็อาจจะเพิ่มได้ตามอัตราส่วน
เพิ่มตามอัตราส่วน
ใช่ครับ
น้ำหนักตัว
ใช่
โอเค
เรื่องแฟต เราทานน้อย
อืม
ประมาณ 20% ของ ที่กล่าวมานะครับประมาณ
อืม
20% แต่ขาดไม่ได้ต้องกิน
ก็ต้องเลือกอีกทีหนึ่งว่าต้องเลือกไขมันที่ดีเท่านั้น
ใช่ไขมันที่ดีไขมันจากปลา
ไขมันไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยง
ควรจะหลีกเลี่ยงครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็
โอ ได้
กิน
ก็ คร่าวๆนะครับคิดว่าทุกคนคงน่าจะเข้าใจสำหรับโภชนาการ สำหรับนักกล้ามมือใหม่นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรื่องเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเทปต่อไปอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้เราสองคน ขอลากันไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อเดี๋ยวก่อนนะครับ
เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะเบื่อยาววันนี้
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกับน้องพีทนะฮะก็ต้องขอตัวไปกินโภชนาการที่ดีก่อนนะฮะเดี๋ยวจะตัวเล็กนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ
ยาวเลย สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.